นิทานพื้นบ้านล้านนา เรื่องตำนานปู่เจ้าลาวจก ปู่เจ้าลาวจกเป็นชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่แถบเชิงดอยสามเส้า ประกอบด้วย ดอยดินแดงหรือดอยตุงในปัจจุบัน ดอยย่าเฒ่า และดอยท่าหรือกลุ่มดอยนางนอนในปัจจุบัน ปู่เจ้าลาวจก คำว่าลาวมาจากคำว่าละวะหรือลัวะ ส่วนคำว่าจกเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มชนที่ถือว่ามีความเจริญ เพราะมีจอบ แสดงให้เห็นว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรรม ทำเกษตรกรรมส่งข้าวปลาอาหารให้เมืองเชียงแสน ในสมัยพระเจ้าอชุตราช กษัตริย์องค์ที่3ในราชวงศ์สิงหนวัติผู้ครองเมืองเชียงแสน ได้มีพระมหากัสสปะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนกระดูกไหปลาร้าเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า จากประเทศอินเดียมาถวายพระเจ้าอชุตราช
ตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ได้ทำนายและมีความคิดไว้ว่าจะให้
กระดูก
ไหปลาร้าข้างซ้ายมาไว้ในดินแดนล้านนา
พระเจ้าอชุตราชพอได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างมาก
เราขอสั่งให้สร้างเป็นเจดีย์แฝดบนดอยตุง อัญเชิญพระรากขวัญไปประดิษฐานในเจดีย์นั้น และตัดไม้ไผ่ทำเป็นตุงสูง100 วา ปักไว้
ได้ขอรับ
พระเจ้าอชุตราชได้มอบหมายให้ปู่เจ้าลาวจก ผู้ซึ่งเป็นชนเผ่าดั้งเดิมที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ให้ดูแลรักษาดอยตุง โดยมอบเงินให้ 1,000 กหาปณะไว้ดูแล ปู่เจ้าลาวจกจึงมอบหมายให้ลูกชาย3คนแบ่งกันไปเฝ้าดูบริเวณดังกล่าว3จุด
คนแรกพ่อขอให้เจ้าดูแลดอยดินแดง
ได้ขอรับท่านพ่อ
คนต่อมาพ่อขอให้เจ้าดูแลดอยย่าเฒ่านะ ได้ขอรับท่านพ่อ และคนสุดท้ายพ่อขอให้เจ้าดูแลดอยท่านะ
ได้ขอรับท่านพ่อ
เรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นตำนานควบคู่กับทางกลุ่มของลัวะหรือกลุ่มของปู่เจ้าลาวจก ว่าเป็นกลุ่มชนที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลพระธาตุดอยตุง ซึ่งทุกวันนี้กลุ่มชนเผ่าบางกลุ่มของลัวะก็สืบเชื้อสายมาจากปู่เจ้าลาวจก อาจกล่าวได้ว่าตำนานปู่เจ้าลาวจกเป็นตำนานของชนเผ่าที่ดูแลพระธาตุดอยตุง